บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่สะใจผลผลิตแน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีโรงเรือนโรงจอดรถบ้านพักคนงานนะครับบ้านพักอาศัยนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ไม่เคยขาดน้ำเพราะว่าอยู่ติดอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศสุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่โซนหลังเต่านะครับระบายน้ำได้ดีน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับสวนทุเรียนนะครับติดคลองใกล้สุขุมวิท โซนห้วยสะท้อนท่าใหม่จันทบุรีนะครับ บรรยากาศดีมาก ราคาจับต้องได้นะครับ อยู่ใกล้ มูลทาว คาเฟ่นะครับเนื้อที่9ไร่1งาน47ตารางวา มีหัวไร่ปลายนา1ไร่นะครับนี่อ่างเก็บน้ำนะครับทำศาลานั่งเล่นริมน้ำสบายใจเลยครับ นี่ครับรวมทั้งหมด10ไร่นะครับ พร้อมบ้านเดี่ยวทรงโมเดิร์น2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว มีโรงจอดรถมีโกดังเก็บของนะครับ มีทุเรียน500กว่าต้นทุเรียนใหญ่สะใจนะครับ250ต้น ท่านดูต้นแล้วท่านคำนวณผลผลิตเอาเองนะครับ หมอนทอง10ปีขึ้นจำนวน150ต้นนะครับมีกระดุมเยอะมีชะนีพวงมณีมีทุเรียนเล็ก2 ถึง 4 ปีคละกันนะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นหมอนทองนะครับติดอ่างเก็บน้ำนะครับ พัฒนาได้เยอะนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ต่อรองราคากันได้นะครับขายยกแปลง12ล้านบาท แบ่งขายได้นะครับใครซื้อไม่หมด2ไร่ก็ขายนะครับ7ไร่ก็ขายนะครับ7ไร่ขึ้นไปก็ขายเอาทั้งหมดก็ขายครับ ก็ ลดได้อีกนะครับต่อรองกันมาได้ผู้ขายเขาฝากมา ฝากไว้ด้วยนะครับดูต้นครับสวัสดีครับผม